สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับผมการเร่งความเร็ว CPU และ GPU นะครับสำหรับใครที่ Android สเปคกลางๆ เหมือนของผมเนี่ย สเปคกลางๆเนี่ย ที่เล่นเกมไฟล์ค่อนข้างขนาดใหญ่นะครับ ให้มีประสิทธิภาพและความเร็วมากยิ่งขึ้นครับผม โอเคครับ ก่อนอื่นเราต้องไปที่ Play Store ครับผม โอเคครับ แล้วให้ไปที่ค้นหาครับผม พิมพ์คำว่า Game Booster เนี่ยครับ เจ้าตัวนี้ครับ คือตัวนี้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม ให้ทุกคนไปลองโหลดมาใช้กันดูนะครับ ซึ่งผมลองทดลองใช้ดูแล้ว ค่อนข้างที่จะดีแล้วครับ โอเคครับผม เราก็จะมาทดลองกันเลย ก่อนอื่นเราเข้าไปที่แอปครับ เนี่ยครับ <coughs> ใช้ค่อนข้างได้ผลเลยนะครับผม เราก็กดไปที่ปุ่มจรวดนี่ครับ ตรงนี้นะครับ FPS เปิดก็ได้ครับ แต่มันมีโฆษณานิดหน่อย โอเค ปิง เปิดก็ได้ครับ เปิดก็ดี ผมชอบ ผมเปิดหมดอะ <laughs> คือมันอันนี้ดิ มันจะได้รู้ดิ Ultra Booster ไอ้เจ้าตัวเนี้ย มันมีไว้สำหรับไฟล์ขนาดใหญ่นะครับ <coughs> ขอโทษครับ เล่นเกมไฟล์ที่มันใหญ่ๆอ่ะ เช่นPUBG คาบาว เกมอะไรอีกอะ เกมที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ๆอะครับ ประมาณ4 จิกขึ้นอะ ควรจะใช้อันนี้ดี ไอตัวนี้ดี เดี๋ยวเราเข้าข้ามโฆษณาไปก่อน ไอตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีครับผม เจ้าตัวนี้นะ ถ้าเล่นเกมไฟล์ขนาดใหญ่นะครับผม แต่มันมีข้อเสียครับ มันค่อนข้างที่จะกินแบตเราไปนิดนึง แล้วก็จะทำให้เครื่องเราร้อนนิดนึง ก็โอเคนะครับสำหรับ ไอตัวแรกคือเจ้า Ultra Boost โอเค มาถึงตัวที่2ครับ คือเจ้า เขาเรียกว่าอะไรเขาอ่านว่าอะไร High Boost ใช่ไหม High Boost นี่คือจะเพิ่มความเร็วของ CPU ทุกตัวเลยนะครับผมที่อยู่ในโทรศัพท์เรา เพิ่ม ความเร็วให้ทำงานไวขึ้นครับผม ถ้า2ตัวนี้ถ้าผมจะแนะนำนะครับ ผมให้เลือกไอ้ตัวนี้ดีกว่าเพราะว่า มันค่อนข้างไม่กินแบต ก็โอเคนะครับผม ยังไงทุกคนก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ แต่ถ้า คนไหน จะเล่นเกมไฟใหญ่ ผมก็จะแนะนำให้เนี่ย Ultra Boost เนี่ยดีมากๆครับดีมากๆ โอเคครับมาที่หน้าแรกกดกลับเข้ามาที่หน้าแรก แล้วเราก็ไป ติ๊กเกมนั้นๆครับสมมุติผมจะเล่น ROV นะ ครับ เห็นไหม ง่ายๆครับนิดเดียว ก็โอเคนะครับ สำหรับ คนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมขอแนะนำคน ที่ยังไม่รู้นะครับการเร่งความเร็วของ CPU และ GPU แบบง่ายๆครับผม ถ้าอยากจะ เล่นให้ลื่น ให้โทรศัพท์เราไม่แบกรับอะไรเยอะๆเนี่ย ผมก็ขอแนะนำให้ใช้แอปครับผม ใช้แอปจะดีกว่าครับ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ผมก็ขอฝากทุกคนกด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็สวัสดีครับ